สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า อ่า ข้อที่หนึ่งครับ ห้าคูณเศษห้าส่วนเจ็ดนะครับ ห้าคูณเศษห้าส่วนเจ็ดนะครับ ห้าคูณเศษห้าส่วนเจ็ด อ่า ห้าคูณเศษห้าส่วนเจ็ดนะครับ เราก็เอาจำนวนนับก็คือห้านะครับ คูณกับตัวเศษก็คือห้า ส่วนด้วยเจ็ดนะครับ ส่วนด้วยเจ็ดง่ายนะครับ แล้วก็ห้าคูณห้าก็จะเท่ากับยี่สิบห้าส่วนด้วยเจ็ดนะครับ ทีนี้เราตอบได้หรือยังครับ ตอบยังไม่ได้ เพราะโจทย์ให้เราตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ รูปอย่างง่ายก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ หรือถ้ามันเป็นในรูปของเศษเกินเราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ ตอนนี้โจทย์คำตอบของเราเป็นเศษยี่สิบห้าส่วนเจ็ดอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ วิธีการเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ เราก็เอาตัวเศษตั้งนะครับ ตัวเศษก็คือ ยี่สิบห้า นะครับ หารด้วยตัวส่วนนะครับ เจ็ด อ่ะ คูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่า เกินนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ลบกันเหลือ สี่ อ่า จำไว้ว่านะครับ ส่วนมีหน้าที่ไปหารเศษนะครับ การเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ อ่า ส่วนมีหน้าที่ไปหารเศษนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนนับ ตัวเศษก็คือตัวเศษตัวส่วนให้นักเรียนคงเดิมไว้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจำนวนนับคือสามนะครับ เศษเท่าไหร่ครับ เศษสี่ส่วนคงเดิม อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้เราก็ตอบได้ว่า สาม เศษสี่ส่วนด้วยเจ็ดนะครับ อ่า สีแดงคือภูมิทศนะครับ ต่อไปข้อที่สอง สิบสองคูณเศษสี่ส่วนสาม อ่า สิบสองคูณเศษสี่ส่วนสาม ทำเหมือนเดิมเลยครับ สิบสองคูณสี่ส่วนด้วยสาม อ่า ในข้อนี้นะครับ ในข้อนี้ครูมองแล้วว่าเราสามารถตัดทอนได้นะครับ ก็คือมีจำนวนนับที่หาร อ่า ที่หารทั้งตัวส่วนและตัวเศษด้านบน อ่า ได้ลงตัวนะครับ ก็คือสามใช่ไหมครับ ครูขอหารลงตรงนี้เลยนะครับ สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม สี่ สิบสอง เห็นไหมครับ อ่า คือเอา สาม มาหารนะครับ จำนวนที่มาหารต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับ ในที่นี้ครูอุ้มเอา สาม มาหารนะครับ สาม หาร สาม ได้ หนึ่ง สาม สิบสอง หารด้วย สาม อ่า ได้ สี่ อ่า ก็จะเหลือ สี่ คูณ สี่ ใช่ไหมครับ สี่ คูณ สี่ เป็นเท่าไหร่ครับ สี่ คูณ สี่ เป็น สิบหก อ่า ข้อนี้ง่ายเลยครับ เราตอบได้เลยนะครับ เพราะคำตอบของเราเป็นจำนวนนับนะครับ ก็คือ สิบหก นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามครับ โจทย์บอกว่า สิบ คูณ เจ็ด ส่วน เก้า นะครับ เราก็ทำให้ สิบ คูณ เจ็ด ส่วนด้วย เก้า ข้อนี้นะครับ ไม่มีจำนวนนับใดนะครับ สามารถมาหารได้ลงตัวนะครับ เราก็เอา สิบ คูณกับอะไรครับ เจ็ด ก็จะได้เป็นเศษ เจ็ดสิบ ส่วนด้วย เก้า นะครับ ตัดทอนไม่ได้ ตอนนี้เป็นเศษเกินนะครับ เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละ ทำง่ายๆก็คือเอาตัวเศษตั้งนะครับ ตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วน อ่า เก้า อะไรได้ เจ็ดสิบ นะครับ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า แปด เกินก็ได้ เก้า เจ็ด หกสิบสาม นะครับ เศษเท่าไหร่ครับ เศษ เจ็ด อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นผลลัพธ์ก็คือจำนวนนับก็คือ เจ็ด นะครับ เศษเท่าไหร่ครับ เศษ เจ็ด ส่วน เก้า เรียบร้อยตอบได้เลยครับ ข้อนี้ เจ็ด เศษ เจ็ด ส่วนด้วย เก้า นะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ โจทย์บอกว่า สิบห้า คูณเศษ แปด ส่วนด้วย สิบสอง แล้วก็ สิบห้า คูณด้วย แปด นะครับ ส่วนด้วย สิบสอง ข้อนี้ดูแล้วนะครับ สามารถตัดทอนได้อีกแล้วนะครับ เอาสามมา เอาสามมาหารใช่ไหมครับ สาม สิบสอง หาร สาม ได้เท่ากับ สี่ นะครับ ตัวส่วนก็เหลือเป็น สี่ สิบสอง อ่า หาร สาม ได้ สี่ เสร็จไป สิบห้า หาร สาม เท่าไหร่ครับ สิบห้า หาร สาม ก็คือ ห้า ใช่ไหมครับ ทีนี้หารต่อได้ไหมครับ หารต่อได้นะครับ ก็ สี่ ตัดกับ แปด นะครับ อ่า เราเอา สี่ มาหารเลยครับ สี่ หนึ่ง เป็น สี่ นะครับ สี่ สอง เป็น แปด อ่า ตัวส่วนก็เหลือ หนึ่ง ก็หมดไปนะครับ ตัวเศษก็จะเหลือ ห้า คูณกับ สอง อ่า เราก็จับคูณกันเลย ห้า คูณกับ สอง อ่า ห้า คูณกับ สอง นะครับ ก็เป็น สิบ อ่า เป็น สิบ นะครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ สิบ นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ต่อไปข้อที่ห้านะครับ เหลือสองข้อนะครับ ข้อที่ห้า เศษสิบ เอ้ย สิบแปด คูณกับเศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบหก แล้วก็ สิบแปด คูณกับ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้วย สิบหก นะ ข้อนี้ตัดทอนได้อีกแล้วใช่ไหมครับ ตัดทอนได้อีกแล้วโดยใช้สูตรคูณแม่ สอง เอา สอง มาหารนั่นเอง สอง อ่า สิบหก หาร สอง ได้ แปด นะครับ สอง แปด สิบหก สิบแปด หาร สอง ได้ เก้า หารต่อได้ไหมครับ หารต่อไม่ได้ เราก็เอา เก้า คูณกับ สิบเอ็ด นะครับ เก้า คูณกับ สิบเอ็ด เป็น เก้าสิบเก้า ส่วนด้วย แปด นะครับ ตัดทอนไม่ได้เราก็เปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็จะได้เป็นเอา เก้าสิบเก้า ตั้งนะครับ ตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนนะครับ แปดสิบสอง เป็น เก้าสิบหก ใช่ไหมครับ แปดสิบสอง เอา แปดหนึ่ง เป็น แปด นะครับ แปดหนึ่ง เป็น แปด ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง เก้า ลงมา แปด สอง สิบหก ลบกันเหลือ สาม แสดงว่าข้อนี้เศษ สาม นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้อยู่ไหนครับ ก็คือ สิบสอง เป็นจำนวนนับ ก็ได้ สิบสอง เศษ อ่า เศษ สาม ส่วนคงเดิม เรียบร้อยนะครับ เราก็ตอบได้เลย สิบสอง เศษ สาม ส่วนด้วย แปด นะครับ ต่อไปข้อที่หก อ่า ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ยี่สิบ คูณเศษ สอง ส่วน สาม อ่า เท่ากับ ยี่สิบ คูณ สอง ส่วนด้วย สาม ใช่ไหมครับ อ่า ตัดทอนไม่ได้ แล้วก็ ยี่สิบ คูณ สอง เป็น สี่สิบ นะครับ ส่วนด้วย สาม ตอบยังไม่ได้เพราะว่าเป็นอะไรครับ เป็นเศษเกินนะครับ เราก็ทำให้เป็นจำนวนคละเหมือนเดิมครับ ทำง่ายๆ เอา สี่สิบ ตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วน สาม หนึ่ง เป็น สาม ใช่ไหมครับ อ่า ลบกันเหลือ หนึ่ง อ่า ดึง ศูนย์ ลงมา ชัก ศูนย์ ลงมา สาม อะไรได้ สิบ สาม สาม เป็น เก้า ลบกันเหลือ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราก็ได้จำนวนนับก็คือเท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์ก็คือ สิบสาม อ่า สิบสาม เศษ เศษคือ หนึ่ง ส่วนด้วยคงเดิม อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็น สิบสาม เศษหนึ่งส่วนสาม เห็นไหมครับ ในเรื่องของการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนไม่ยากเลยสำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็จบลงนะครับฝากติดตามช่องของครูไว้ด้วยเพื่อจะได้พบกับคลิปต่อไปนะครับก็คือแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับของชั้นป .ห้า นะครับสวัสดีครับ